สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Comic World Daily กันอีกแล้วนะครับ ในวันนี้นะครับผมเราก็มีเรื่องที่ผมเห็นด้วยเป็นอย่างมากเลยนะครับ จะมาเล่าให้กับทุกคนฟังกันนั่นเอง ก็เรียกได้ว่าอย่างที่เรารู้กันนะในยุคนี้เนี่ยก็เป็นยุคของหนังฮีโร่จริงๆเลยถูกไหมแต่ละเรื่องเนี่ยโอ้โหทำรายได้ถล่มทลายผู้คนเนี่ยรอดูหนังฮีโร่กันเยอะมากๆนะครับเรียกได้ว่าครองโรงภาพยนตร์กันเลยโดยเฉพาะ Marvel เนี่ยนะครับผมแต่เรียกได้ว่าก็ไม่ใช่ทุกคนหรอกนะครับที่จะชอบหนังฮีโร่ถูกไหมก็เรียกได้ว่ามีผู้กำกับหลายๆคนนะครับที่เป็นผู้กำกับมือทองเลยเนี่ยก็ออกมาบ่นนะครับผมว่าแบบเอ้ยหนังฮีโร่เนี่ยมันไม่ใช่หนังอย่างที่มันควรจะเป็นนะมันเหมือนการเอาแบบพล็อตเดิมเนี่ยมาเปลี่ยนตัวละครเฉยๆเนี่ยโอ้โหจะเรียกว่าหนังเนี่ยยังเรียกยากเลยหรือว่าแบบเออเนี่ยหนังฮีโร่นะครับผมมันขาดเสน่ห์ความเป็นหนังไปแล้วอะไรนู่นนี่นั่นนะครับผมมันเป็นแบบเหมือนเอาหนังสือการ์ตูนมาอะไรก็ว่ากันไปเนี่ยมีคนเนี่ยออกเสียงวิพากษ์วิจารณ์กันมามากมายเลยซึ่งอันเนี้ยเราก็คงจะไปว่าเขาไม่ได้เหมือนกันนะใครจะชอบไม่ชอบยังไงเนี่ยก็แล้วแต่ถูกป่ะเราไม่สามารถบังคับใครให้มาชอบได้นะครับผมแล้วก็เรียกได้ว่าสังคมก็จะเป็นคนตัดสินเองนั่นแหละว่าเขาอยากดูอะไรถูกไหมเพราะว่าถ้าทำสิ่งที่เขาไม่อยากดูออกมาเนี่ยเขาก็ไม่จ่ายตังค์ไปดูแต่ถ้าทำสิ่งที่คนอยากดูมาเนี่ยเดี๋ยวคนก็จ่ายตังค์ไปดูเองนั่นแหละแต่แบบว่าหนังฮีโร่ในช่วงหลังเนี่ยก็มีการเปลี่ยนแปลงไปเยอะนะครับแต่ก็อย่างว่าล่ะมันก็ยังขาดสิ่งนี้ไปอยู่เนี่ยที่หนังฮีโร่มันไม่ค่อยจะมีสักทีเลยเรียกได้ว่าก็เพิ่งมีไปใน Eternal นะแต่เรื่องอื่นมันไม่มีเลยแล้วคนก็ต้องการอยากจะให้มันมีอ่ะผมรู้เลยนั่นก็คืออะไรครับนั่นก็คือฉากเลิฟซีนนั่นเองนะครับผมโดยเรื่องนี้นะครับผมได้มีการออกมาบ่นเลยนะครับจากตัวของสตีเวนโซเดอร์เบิร์กนะครับผมซึ่งเรียกได้ว่าเป็นผู้กำกับชื่อดังนะครับที่กำกับเรื่องดังๆเนี่ยอย่าง Ocean Eleven นะครับผมหรือว่า Lucky Logan เนี่ยก็เรียกได้ว่ามีผลงานคร่ำหวอดอะก็ออกมาพูดเลยนะว่าแบบหนังฮีโร่มันไม่ค่อยมีฉากเซ็กเท่าไหร่นะครับเรียกได้ว่าไม่มีใครเอากันเลยในหนังฮีโร่เนี่ยจะมีก็เนี่ย <laughs> ใน Eternal ซึ่ง Eternal เองก็ดูจะเป็นหนังฮีโร่ที่แบบสำหรับผู้ใหญ่ดูถูกป่ะมันมีความปรัชญาเยอะมากๆเลยถ้าเป็นเด็กๆแบบเด็กอายุ สิบสาม สิบสองเนี่ยอาจจะเข้าไม่ถึงนะครับก็เรียกได้ว่ามันก็ยังมีฉากเลิฟซีนมาซึ่งก็เรียกได้ว่าเป็นเลิฟซีนแบบจะๆแจ้งๆให้เราเห็นกันเลยนะแบบเรื่องแรกใน Marvel เลยด้วยซ้ำนะครับผมก็เรียกได้ว่าเออมันก็เริ่มเปลี่ยนทิศทางมาทางนี้แหละแต่แบบเอออย่างที่เราเห็นมันก็จริงอ่ะคือแบบการมีฉากเลิฟซีนเนี่ยมันไม่ได้เป็นการทำให้หนังมันลามกขึ้นนะแต่มันเป็นการทำให้หนังเนี่ยมันดูโตขึ้นมันดูมีความเป็นมนุษย์จริงๆมากขึ้นเพราะแบบว่าเอ้ยเราอาจจะเขินอายอ่ะแต่แบบเราก็ปฏิเสธไม่ได้ว่าฉากเลิฟซีนพวกนี้การเอากัน <laughs> การมีเซ็กเนี่ยมันเป็นเรื่องธรรมชาตินะครับซึ่งเวลามีมันเนี่ยนะครับผมมาในหนังเนี่ยมันช่วยทำให้หนังเนี่ยมันดูมี dynamic มากขึ้นให้มนุษย์มันดูเป็นมนุษย์จริงๆอ่ะให้ฮีโร่อาจจะมีความเป็นมนุษย์ก็ได้ซึ่งแน่นอนล่ะเดี๋ยวผมคิดว่าในอนาคตยังไงก็มีเพิ่มขึ้นอยู่แล้วแหละเพราะว่าหนังเนี่ยจากโทนใสๆอ่ะเข้าใจได้แหละ target แรกๆเขาทำมาหนังฮีโร่ก็คงต้องเป็นเด็กก็ไม่มีหรอกแต่แบบว่าหลังๆเราเริ่มเห็นการเปลี่ยนแปลงแล้วผมก็คิดว่าคำบ่นนี้เนี่ยน่าจะได้รับการตอบรับนะครับเพราะว่าอีกหน่อยเนี่ยนะครับผมก็เรียกได้ว่าคนเนี่ยก็อยากได้อะไรที่มัน dark dark ขึ้นอยากได้อะไรที่แบบว่ามัน มีความเรียวมากขึ้นนะ ผมว่ามันก็จะค่อยๆมีมาเรื่อยๆแหละ แต่อาจจะไม่ได้เยอะเหมือนในหนังทั่วไป อาจจะแบบนานๆทีจะมีสักเรื่องหนึ่งหรือว่าไปอยู่ในซีรีส์เนี่ย ก็คงจะมีโอกาสไปอยู่ได้ง่ายกว่านะ เพราะว่าในหนังเองอ่ะมันต้องคำนึงถึงแบบผู้ชมกับทุกกลุ่มไง แต่ถ้ามาในซีรีส์ของฮีโร่เองเนี่ยผมคิดว่ามีโอกาสนะ แล้วก็อาจจะมาในแบบเดดพงเดดพูอะไรแบบนี้ซึ่งเดดพูจริงๆก็มีฉากเลิฟซีนนะ แต่แบบว่าเรายังไม่ได้นับมันอยู่ใน MCU ในตอนที่หนังมันทำออกมาถูกปะก็เรียกได้ว่าเดี๋ยวต้องรอดูกันว่าถ้า Deadpool สามที่ได้เข้ามาทำในตอนที่มันอยู่ใน MCU แล้วจะมีไหม แต่โดย Deadpool จริงๆอ่ะแบบมันก็ออกมาจะแจ้งชัดเจนมากๆเหมือนกันนะก็เดี๋ยวคงต้องรอดูกันนะ แล้วผมก็เชื่อเลยว่าแบบหลายๆคนก็คงอยากจะให้มันมีสิ่งนี้ไม่ได้แบบเหตุผลลามกอย่างเดียวอ่ะแต่แบบว่ามันก็อยากให้เพิ่มความเป็นคนจริงๆ ให้เพิ่ม dynamic ให้เพิ่มแบบเห็นว่าตัวละครมันก็เป็นคนเหมือนเราๆอ่ะ ให้เห็นว่าตัวละครมันก็มีชีวิตจริงๆ มันจะทำให้เรายิ่งอินทำให้เรายิ่ง buy in เข้ากับตัวละครมากขึ้นนะครับ ก็เรียกได้ว่าเป็นสิ่งที่ผมอยากเห็นมากๆเลยนะ <laughs> ก็เรียกได้ว่าโอเคนะครับผมก็ท่านผู้ชมคิดว่ายังไงกันบ้างก็คอมเมนต์บอกมากันได้นะ ซึ่งอันนี้ไม่มีผิดไม่มีถูกนะครับ ไม่ใช่การ sexual harassment ด้วย มันเป็นเหมือนการทำให้ตัวละครมันมีชีวิตชีวาขึ้นเท่านั้นเองนะ ท่านผู้ชมคิดว่ายังไงคอมเมนต์กันบอกมาได้เลย ยังไงในวันนี้นะหมดเวลาลงแล้ว ก็ผมขอลาไปก่อนไว้เจอกันในคลิปหน้า บ๊ายบายครับ สวัสดีครับ ขอให้ท่านผู้ชมทุกคนมีความสุขกับการดูรายการ Comic World Daily นะครับ